ดวงชะตาตามตำราพรหมชาติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนไปฟังดวงชะตา รบกวนเจ้าชะตากดแชร์ กดติดตาม กดไลค์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนในการฟังดวงชะตาเรือนต่อๆไป การดูชะตาประจำปีเกิด ถ้าเป็นผู้ชายให้นับเริ่มต้นจากเจดีย์ เวียนไปทางขวามือ ถ้าเป็นผู้หญิงให้นับเริ่มต้นจากเจดีย์ เวียนไปทางซ้ายมือ จนครบอายุปัจจุบันนี้ เจ้าชะตาตกเรือนราหู จากการนับตามตำราพรหมชาติ จะเป็นผู้ชายอายุ สิบแปด สามสิบ สี่สิบสอง ห้าสิบสี่ และ หกสิบหก ปี เป็นผู้หญิงอายุ ยี่สิบ สามสิบสอง สี่สิบสี่ ห้าสิบหก และ หกสิบแปด ปีบริบูรณ์ค่ะ ดวงชะตาโดยรวม เข้าปีนี้เป็นปีที่เจ้าชะตาต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มาก จะปรากฏเรื่องขัดแย้งและเหตุวุ่นวายที่จะเข้ามารบกวนจิตใจท่านหลายเรื่อง ท่านต้องเพิ่มความเอาใจใส่ต่อสุขภาพร่างกายและอารมณ์ของตัวเองให้ดี ระวังบางคำพูดที่จะไปกระทบจิตใจของบุคคลใกล้ชิด จะก่อให้เกิดความเข้าใจผิดและเกิดเรื่องกระทบกระทั่งกันในบ้าน ทุกกิจกรรมต้องดำเนินไปด้วยความใจเย็น ทั้งควรระวังเพื่อนบางคนที่มักชักชวนให้เสีย ระวังเรื่องการลงทุนและการถูกทรยศหักหลังค่ะ ด้านการงาน เจ้าชะตาจะเจออุปสรรคขัดขวาง และมีเกณฑ์ถูกปรับเปลี่ยนโยกย้ายงานกระทันหัน ทั้งในหมู่ผู้ร่วมงานยังไม่มีความปรองดอง มักเกิดเรื่องขัดแย้ง ห้ำหั่น และต่างชิงดีชิงเด่นกัน ดังนั้นคิดอ่านทำการใด ในปีนี้ท่านต้องพยายามวิเคราะห์ สภาพการแวดล้อม และหมั่นเพิ่มพูนความรู้พัฒนาตนเองเสมอ ปิดจุดอ่อน ข้อบกพร่อง อันอาจจะส่งผลเสียหาย ด้านธุรกิจการค้าต้องระวังจะเกิดปัญหาในความสัมพันธ์กับคู่ค้า ควรหมั่นพบปะ ออกเยี่ยมลูกค้าให้บ่อยขึ้น เพื่อลดช่องว่าง และป้องกันไม่ให้ถูกผู้อื่นมาแทรกแซงได้ค่ะ ด้านโชคลาภ ด้านการเงินปีนี้รายรับไม่ดี หากไม่ระมัดระวังการใช้จ่าย ช่วงกลางปีอาจไม่พ้นภัยวิกฤตเรื่องเงินในกระเป๋า เพราะท่านมีเกณฑ์จะขาดสภาพคล่องจากการงาน หรือเหตุที่บริวารทำผิดพลาด จึงห้ามเล่นการพนันเสี่ยงโชค ต่อให้เล่นได้ก็จะมีเงินผ่านมือมาให้ท่านดีใจเพียงชั่วคราว อีกสักครู่ก็จะโดนเอาคืนเกินกว่าที่ได้มา ดังนั้นพึงขอให้ท่านหักห้ามใจ อย่าหวังรวยทางลัด อย่าหวังต่อยอดจนหน้ามืด เพราะมีแต่เสียกับเสีย สำหรับการร่วมงานร่วมทุน ในปีนี้ต้องใช้ความระมัดระวังเพิ่มขึ้น เพราะมีโอกาสถูกหลอกให้เสียทรัพย์ หรืออาจพบคนในหรือหุ้นส่วนธุรกิจซ่อนกลโกงได้ค่ะ นอกจากนี้ก็ไม่ควรเชื่อใจผู้อื่น ยอมเซ็นค้ำประกัน หรือออกหน้ารับรองใคร รวมถึงเลี่ยงการเข้าไปเกี่ยวข้อง และลงทุนในการค้าที่ผิดกฎหมาย ปัญหาจะตามมาไม่รู้จบ ด้านครอบครัว ดวงครอบครัวปีนี้ไม่ค่อยดี ส่งผลให้เกิดมีเรื่องมีราว ความเดือดร้อนวุ่นวาย อาจถึงขั้นประสบภัยไว้ทุกข์ให้แก่ผู้ใหญ่ใกล้ชิด ทั้งอาจจะเกิดอุบัติเหตุภายในบ้าน ช่วงต้นปีท่านควรหาเวลาไปสะเดาะเคราะห์ เพื่อจะได้ปรับเรื่องร้ายให้กลายเป็นดี พึงตรวจตรา ดูแลอุปกรณ์ และสิ่งยึดติดที่อาจจะก่ออันตรายต่อสมาชิกในบ้าน รวมถึงต้องรัดกุมเรื่องทรัพย์สินของมีค่า ระวังภัยจากโจรขโมย และมิจฉาชีพด้วยค่ะ ด้านความรัก ด้านความรักของเจ้าชะตาปีนี้เป็นเกณฑ์ดีร้ายคละเคล้ากันไป ระวังความเข้าใจผิดจะทำให้รักร้าวฉาน ดังนั้นหากเกิดปัญหาควรหันหน้ารีบปรับความเข้าใจ อย่าปล่อยให้เรื่องเล็กบานปลายเป็นเรื่องใหญ่ ควรระวังคำพูดผสมอารมณ์ จะกระทบใจให้อีกฝ่ายกดดันและผูกใจเจ็บ พึงรักษาสัญญาที่เคยพูดไว้ อีกทั้งท่านควรหลีกเว้นการไปเที่ยวตามสถานบันเทิงเริงรมย์ ระวังโรคภัยตามติดมาเป็นของแถมค่ะ ด้านสุขภาพ ปีนี้ด้านสุขภาพของเจ้าชะตามักพบอาการปวดศีรษะ มึนงง ปวดหัวบ่อย ระวังโรคภูมิแพ้ โรคหวัด และโรคติดเชื้อ ทำให้เกิดอาการท้องเสีย ดังนั้นท่านควรดูแลสุขอนามัยด้านการกินให้ถูกสุขลักษณะด้วย นอกจากนี้ท่านต้องระวังภัยเลือดตกยางออกจากอุบัติเหตุขณะเดินทาง และระวังภัยลุกหลงจะทำให้ได้รับบาดเจ็บได้ค่ะ เสริมดวง ปีนี้เจ้าชะตาควรทำบุญด้วยการบริจาคทานต่างๆ เมื่อไปวัดไปโรงพยาบาล ไปธนาคารหรือไปห้างสรรพสินค้า พบเจอตู้บริจาคทาน ท่านสามารถบริจาคได้ตามกำลังที่มี การให้ทานถือเป็นการแก้เคล็ด เพื่อขจัดปัดเป่าเรื่องร้ายๆ ทำอะไรก็จะมีคนช่วยเหลือ มีสติปัญญาที่แจ่มใส มีบารมี มีคนเกรงใจและให้เกียรติค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้เจ้าชะตา รับฟังอย่างมีวิจารณญาณ ดวงชะตาของแต่ละคนยังขึ้นอยู่กับปัจจัยอีกหลายอย่าง อยากให้คำพยากรณ์ถือเป็นแนวทาง กำลังใจ คำเตือนสติในการดำเนินชีวิต และหากใครดวงชะตาตกที่เรือนอื่นเรือนไหน อยากฟังคำพยากรณ์ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ พร้อมกับฝากกดแชร์ กดติดตาม กดไลค์ กดสั่นกระดิ่ง แจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ